ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ช่อง ThaiArtStudio นะครับ ในส่วนของ Playlist ยังมีคลิปสอนวาดรูปอีกกว่า 200 คลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็ฝึกตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่ารูปที่วาดเสร็จแล้วนะฮะรูปที่วาดเสร็จแล้ว ที่มันเป็นลายเส้นดินสอที่เราทำมาประมาณเกือบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมวาดเนี่ย เราจะเก็บรักษายังไงนะฮะเพราะว่า เราจะเห็นเลยว่ามันปกติเนี่ยดินสอเนี่ยเวลาเราเอามือไปลูบใช่ไหมครับมันก็จะเลือนแบบ หลุดกระจุยกระจายเลย ซึ่งมันเลอะเทอะมากเลย แล้วก็มันจะเลอะไปถึงขอบข้างนอกด้วยนะ ทีนี้หลายๆคนก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะใช้ไอ้ แลกเกอร์เคลือบเงา น่าจะพอนึกออกกันนะที่มันเป็นเหมือนกระป๋องสี เหมือนสีกระป๋องนะครับที่มันขายตามร้านวัสดุก่อสร้างที่มันเขียนข้างกระป๋องว่า clear ครับ CLEAR clear มันจะมีทั้ง clear ชนิดเงาและชนิดด้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเอามาพ่นเนี่ยมันจะสามารถเก็บรักษางานเราได้ไหม มันสามารถเก็บได้แต่ว่าด้วยตัววัสดุมันไอตัวเคมีของมันแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนแลกเกอร์ใสๆอะครับแข็งๆนะเพราะฉะนั้นระยะยาวอ่ะมันจะเหลืองและกรอบนะฮะ เพราะฉะนั้น มันทำได้แต่อย่าทำเลยครับมันไม่ใช่ของที่เอามาใช้คู่กันนะฮะ ก็มันจะมีของที่เขาผลิต มาโดยเฉพาะ นะฮะ ของที่เขาผลิตมาโดยเฉพาะก็คือ เนี่ยฮะ มันคือเจ้านี่ครับ ที่กระป๋องมันจะเขียนว่า fixative นะครับ ก็คือเป็นสเปรย์สำหรับไว้เคลือบพวก งานสีงานขาวดำอะไรพวกนี้นะครับพวกเกรยองพวกชาโคหรือว่าพวกดินสออะไรพวกนี้บางยี่ห้ออาจจะทำรวมไปถึงพวกสีชอล์กด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานเราจะทำยังไงสมมติว่าเราวาดรูปเสร็จแล้ว อย่างรูปเนี้ยผมพ่นไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็คือวิธีพ่นนะครับ อันนี้พอดีผมไม่ได้แกะออกมาจากเล่มของมันเนาะ ก็คือเวลาเราจะพ่นก็พ่นระยะห่างประมาณสัก1 ฟุตนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูไม่ได้พ่นให้ดูนะครับอันนี้อยู่ในบ้านเนี่ยมันจะกลิ่นมันจะแรง เนี่ยระยะประมาณ1ฟุตอย่างนี้นะครับ พ่นอยู่ประมาณ1รอบก่อนแล้วทิ้งไว้สักประมาณ15 นาทีแล้วก็พ่นทับอีก1รอบนะผมจะพ่นอยู่ประมาณ2รอบ แล้วมันก็จะแบบ ลบหรือว่าเอามือไปแต้มเนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกมานะครับ นะมันก็จะไม่มีอะไรเลอะติดมือเรามาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นี่ปุ๊บโอ้โหมือเราไปกวาดโดนปื้ดเดียวเนี่ยหลุดกระจุยกระจายนะอันนี้ก็เป็นตัวน้ำยาที่มันจะมาเคลือบนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตัวเคลือบอันเนี้ยมันจะไม่มี ผมเรียกว่ามัน มันไม่ได้มีเกล็ดของแลกเกอร์อะไรแบบที่มันเป็นแข็งๆมาเคลือบเลยครับ ก็ เขาผลิตมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้ถูกกับงานนะครับ แล้วก็ เราจะรู้สึกว่าไอ้เคลียร์ที่ผมเล่าให้ฟังเป็นกระป๋องกระป๋องที่ขายตามร้านวัสดุก่อสร้างนะน่าจะใช้แทนกันได้ ผมว่าอย่าเสี่ยงเลยนะ มันไม่คุ้มกันเลย อย่างสมมุติรูปนี้วาดอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์อย่างเงี้ยเรามา ประหยัดเงินโดยการซื้อนั้นมามันก็ไม่คุ้มเนาะ งานเราในระยะยาวมันเสียหาย แล้วก็ ไอตัวนี้ที่ผมบอกน่าจะกระป๋องละประมาณ500มั้ง แต่ว่าดูจากปริมาณมันแล้วก็พ่นได้ ผมว่าน่าจะหลายสิบรูปอยู่แหละนะฮะ ประมาณ500 500กว่าพ่นได้หลายสิบรูปอยู่ครับ อันนี้รูปที่วาดเมื่อวานอันนี้ผมยังไม่ได้แต่งนิดหน่อยนะก็อันนี้ยังไม่ได้พ่น นะถ้าพ่นแล้วเราจะไม่กลับไป จะว่าไปผมก็ยังไม่เคยลองนะว่าถ้าพ่นแล้วจะสามารถแต่งได้ไหมแต่เชื่อว่าแต่งได้แต่น่าจะมีผิวของน้ำยาอะไรอาบอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าทางที่ดีก็คือทำให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยพ่นทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มานะว่าทำยังไง เวลาเราจะเก็บรักษางานถ้าเราไม่ได้ใส่ในกรอบกระจกนะครับก็ทำอย่างนี้ซะหรือแม้กระทั่งเราใส่ในกรอบกระจกอ่ะก็พ่นเถอะครับ มันดีกว่ามัน งานเราก็จะได้ไม่เลอะเทอะนะอุตส่าห์วาดตั้งนาน แล้วมาเจ๊งเพราะ การดูแลรักษาของเราเนี่ยมันไม่โอเคเลยนะฮะ ลองไปใช้ดูนะครับ ยี่ห้ออื่นก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องยี่ห้อที่ผมบอกมาหรอกขอแค่ข้าง กระป๋องมันเขียนว่า Fixative อะครับ มันก็จะเป็นสเปรย์ที่มันสามารถพ่นเคลือบได้อยู่แล้วนะทีนี้ มีคนสงสัยถามมาตลอดเลยตั้งแต่ตอนวาดรูป drawing ที่ผ่านมาว่าตกลง อันนี้ใช้กระดาษอะไรอันนี้เป็นกระดาษแคนสันนะครับ จริงๆผมซื้อมาทดลองด้วยซ้ำ เริ่มเดิมทีผมจะใช้แต่กระดาษ100 ปอนด์ชนิดเรียบเฉยๆในการแรงเงานะครับแต่อันนี้อยากลองดูแล้วก็ที่สำคัญคือผมอยากได้กระดาษที่มีความหนาหน่อย ทำไมผมชอบใช้กระดาษที่มีความหนาก็เพราะว่าคือผมรู้สึกว่า มันแข็งแรงดีแล้วก็น่าจะ ไม่ยับง่ายไม่ช้ำง่ายอะไรเงี้ยครับ ก็เลยใช้ พอดีเห็นเดินเห็นพอดีเอ้ยมันมี200 กรัมด้วยก็ลองดูนะครับแล้วก็ข้างในมันก็จะเรียบเนาะอันนี้เป็นไซส์ขนาดประมาณ A4 มันก็จะเนื้อเรียบเหมือนที่เราเห็นในงานนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า ผมว่ารูปบางทีไซส์มันเล็กพอไซส์เล็กแล้วกล้องมันซูมไปใกล้มากๆมันก็เลยดูเหมือนเนื้อมันหยาบแต่จริงๆแล้วมองที่มันละเอียดครับเนื้อมันละเอียด นะฮะ แล้วก็จริงๆจะฉีกออกมาก็ได้แต่ว่าผมดันไม่ฉีกออกมาเองผมอยากเก็บงานไว้เป็นเล่มๆอะเนาะ นะฮะแต่มันก็จะเริ่มหลุดแล้วแหละเขาจริงๆก็ใส่กาวมาเพื่อให้เรา ใส่กาวที่ขอบเนี่ยเพื่อให้เราสามารถดึงออกมาได้นะฮะ ทีนี้ก็มีคนถามเหมือนกันว่าตกลงกระดาษเนี่ยมันต้องยังไงใครจะไปรู้ว่า กระดาษแบบไหนมันเหมาะที่จะ drawing เนาะอันนี้ก็เป็นของแถมเหมือนกันหลังจากที่บอกวิธีว่า เราจะเก็บรักษางานยังไงนะครับ อย่างอันเนี้ย ถ้ากระดาษ ผมบอกเลยว่ากระดาษเนี่ยถ้าผมไม่เคยลองวาดนะผมไม่รู้เลยนะครับไม่รู้เลยว่าอะไรเหมาะหรือว่าไม่เหมาะนะครับเพราะฉะนั้น มีอย่างเดียวคือซื้อมาลองอย่างเดียวนะครับ อันนี้ลองกระดาษอีกแบบหนึ่งซึ่งเราจับแล้วเราก็รู้สึกว่าเนื้อมันเรียบแต่สังเกตไหมครับว่าพอเรามองอย่างนี้ปุ๊บมันจะเริ่มเป็นรอย ขรุขระหยาบกว่า นะแล้วเราลองดูว่าถ้าเกิดว่าผม เอาทิชชู่ถูล่ะ มองเห็นกันหรือเปล่าซูมให้ดู เห็นไหมครับ มันจะเป็นรอย texture อย่างนี้เห็นไหมครับจับดูเหมือนจะเรียบใช่ไหมครับ เหมือนจะเรียบ พอลงไปจริงๆมันก็ไม่ได้เรียบอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีมันดูไม่รู้หรอกครับว่าอะไรคือเหมาะหรือว่าไม่เหมาะ แต่สุดท้ายอยู่ที่ว่าผลลัพธ์ของงานเราอยากได้แบบไหนผลลัพธ์ของงานเราอยากได้ ภาพที่มันมี texture มีหลุมๆตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้เราเห็นแล้วเราชอบจังเลยก็ใช้แบบนั้นไปนะครับใครชอบภาพที่แบบ เนียนๆอะไรเงี้ยก็เลือกกระดาษให้เหมาะสมนะเนี่ยพอซูมดูใกล้ๆเราก็จะเห็นรอยของ texture ซึ่งมันไม่เหมือนกันเห็นไหม texture ของกระดาษที่มันไม่เหมือนกัน อันนี้อาจจะหยาบกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ ลองดู นะครับ ขอออกมาข้างนอกอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์นะครับเป็นเรื่องที่ ลองแล้วถึงจะรู้เท่านั้นนะครับ กระดาษอันนี้โอเคไหมก็โอเคนะก็ใช้ดีใช้ได้ลอง ถ้าใครอยากลองก็ลองดูนะฮะ ส่วนกระดาษแบบอื่นลองได้เลยครับขอแค่ว่ากระดาษชนิดนั้นดูเรื่องความหยาบเสร็จแล้วดูเรื่องอะไรอีกดูเรื่อง ลบแล้วเป็นขุยหรือเปล่านะฮะลบแล้วเป็นขุยหรือเปล่าลบแล้วทำลายกระดาษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าผมใช้ เดี๋ยวขอหยิบยางลบแป๊บหนึ่งนะฮะ กระดาษบางชนิดมันลบแล้วมันจะแบบว่ามันจะเลอะไปเลยอะไรเงี้ยมันจะแบบ เป็นขุยกระดาษไปเลยอันนี้ไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะแล้ว เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าเวลาเราวาดรูปเราต้อง มีการแก้ไขมีการลบออกอะไรเงี้ยเราควรจะเลือกกระดาษที่มันแบบลบแล้วมันไม่เป็นขุยแล้วก็ไม่ยุ่ยนะฮะไม่ยุ่ย ที่เลือกกระดาษหนาๆก็เพราะอยากให้เก็บได้นานๆหน่อยนะจริงๆกระดาษ ที่วาดง่ายๆก็พวกกระดาษถ่ายเอกสารแต่บางทีมันก็ลื่นไปสำหรับบางคนนะฮะ กระดาษถ่ายเอกสารก็ดีแล้วฮะแล้วก็ลบไม่ค่อยเป็นขุยด้วยแต่จะเห็นว่าความบางของมันบางจนมันกระทั่งแบบ โดนนิดนึงก็ช้ำอ่ะเนาะผมก็ คือผมเป็นคนเขียนรูปแล้วผมอยากเก็บไว้ให้มันดีๆอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อย เขียนบนกระดาษที่มันบางเกินไปยกเว้นว่าเราอยากจะแบบ ฝึกหัดอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะแล้วก็อีกอันนึง เราก็ต้อง ให้ความสำคัญกับกระดาษคือถ้าผมซื้อกระดาษมาแล้วเจอกระดาษยับผมทิ้งนะฮะ ผมไม่วาดเพราะว่ามันเหมือนกับเสียของอะคือวาดแล้วมันแบบมันงานเราไม่เรียบร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ เรื่องความสำคัญของความเนียบของงานนะเนาะ อันต่อไปผมก็เป็นเรื่องของ ดินสอแล้วกันอ่ะถามกันมาเยอะอีกแล้วว่าดินสอ อะไรยังไงดินสอจริงๆใช้ สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ดินสอกดเพราะว่าขี้เกียจเหลาแค่นั้นเอง นะแล้วก็เป็นไส้ 4B นะไม่ได้แบบ ก็พยายามกดให้มันได้น้ำหนักครับอ่อนเข้มนะครับความดำของมัน ซูมใกล้ๆให้ดู นะครับความดำเพื่อมันเกิดน้ำหนักอ่อนเข้มเนาะ แล้วก็เนี่ยพอกดแรงๆมันก็จะกดง่ายหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้ดินสออะไรก็แล้วแต่นะเมื่อเราเลือกกระดาษ และดินสอที่เราจะใช้ได้แล้วเนี่ยเราดูนิดนึงว่า มันให้คุณสมบัติยังไงบ้างเช่นแบบลบแล้วมัน หลุดไหมอ่ะสมมุติเนี่ยลบแล้วมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เราโอเคไหมกับสิ่งที่มันได้นะฮะ ต้องทดสอบนะครับเวลาเราได้อุปกรณ์มาใหม่ที่เราไม่เคยใช้อะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เรามีมันทำงานอะไรได้บ้าง นะฮะ เปิดแอร์แป๊บนึง เราได้รู้ว่ามันทำงานอะไรได้บ้าง นะครับลบแล้วมันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเราโอเคไหมนะฮะก็ลองเปรียบเทียบดูนะฮะกับผลงานที่เราอยากได้นะครับมันไม่มีใครรู้หมดทุกอย่างเนาะแล้วก็ผมเองก็ไม่เคยลองอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันมีขายด้วยแล้วก็ วาดไปแล้วก็ทดลองไปแล้วก็เห็นทำเยอะมันก็มีผลลัพธ์ที่เราอยากได้อยู่ในใจ อยู่ในจินตนาการเราว่าเราอยากได้ผลลัพธ์เนี้ยเราจะทำยังไงเราจะเอาอุปกรณ์อะไรมาส่งเสริมเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อันต่อไป ก็จะเป็นดินสอไปแล้วเนาะดินสอกดธรรมดาไม่มีอะไรนะยางลบก็ยางลบจริงๆผมจริงๆใกล้มืออะไรผมก็หยิบอันนั้นแหละแต่ยางลบอะไรพวกนี้มันจะชอบแบบ ถ้าเอาลบสะอาดอ่ะไอ้พวกนี้มันจะลบสะอาดกว่า ยางลบแบบปั้นๆอย่างเงี้ย ไอ้ปั้นๆอย่างเงี้ยเหมือนเอาไว้ซับ ให้มันจางให้มันอะไรพวกเนี้ย แบบนี้จะไม่มีขี้ยางลบนะครับ แล้วก็ตัวมันเองก็จะตอนซื้อมาทีแรกก้อนมันจะเป็นสีเทาอ่อนนะแล้วพอใช้ไปเรื่อยมันก็จะเริ่มดำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันเริ่มแบบลบแล้วมันกลายเป็นสร้างความสกปรกบนนี้แล้วก็คือตัวมันเองก็หมดประโยชน์แล้วก็โอเคซื้อเปลี่ยนอันใหม่นะฮะ ก็วิธีเก็บรักษาไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ ใช้เสร็จอ่ะควรจะมีกล่องใส่ที่มันไม่โดนฝุ่นหรือใส่ถุงพลาสติกก็ได้ครับ ไม่ให้มันโดนฝุ่นนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ ลบแล้วไม่มีขี้ยางลบนะครับ แต่ถ้าเอาลบสะอาดเลยมันจะไม่สะอาดนะเอาไว้แก้งาน ลงแล้วมันเลอะเทอะตรงไหนเกินเกินดำเกินไปแก้งานฉีดใช้อันนี้ นะอันนี้เอาไว้ลบแบบเอาสะอาด เอาแบบว่าจากแบบดำๆก็พยายามให้มันได้มากที่สุดแล้วมันก็จะลบออกได้เยอะกว่า นะแต่มันมีขี้ยางลบนะ ความแตกต่างนะก็เลือกใช้งานเอาแต่ผมก็ใช้ทั้งสองอันแหละก็คืออยู่ที่หน้างานเนอะว่าเราแบบเจอปัญหาอะไรอยู่อะไรเงี้ยอยากจะแก้อยากจะอะไรเงี้ยไอ้เจ้านี่มันก็จะแบบ ปั้นได้เนาะปั้นให้มันเป็นรูปทรงเล็กๆเก็บในพื้นที่เล็กๆได้ทีนี้ พอเก็บในพื้นที่เล็กๆได้ปรากฏว่าอ๋อ ผมย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือที่มันต้องเก็บใส่ถุงหรือว่าใส่กล่อง ก็เพราะว่าตัวมันเองมันดูดฝุ่นของมันมารอบๆตัวหมดเลยใช่ไหมครับ การที่มันดูดนู่นนี่นั่นมามันก็ทำให้ยางลบเราเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับอันต่อไปก็เป็นยางลบอีกแบบหนึ่ง อันนี้ไว้เขียนเส้นผมเนาะ พอดีมันมีบางช่วงที่ผมใช้เจ้าเนี่ยในการถูเส้นผมออกมา แต่ตัวยางลบเองอะ ด้วยความที่ว่าเขาทำมาแท่งเล็กอะนะ เขาก็เลยต้องให้ไส้ยางลบมันค่อนข้างแข็ง มันจะค่อนข้างกระด้างนิดหนึ่งฮะลบ บางทีลบเข้มๆเอาไม่ค่อยออก เปิดให้ดูลบตรงไหนไปบ้าง อย่างตรงพวก รูปนี้ดีกว่ารูปนี้น่าจะชัดกว่า อย่างตรงพวกอย่างเงี้ยครับ มันจะมีการเอาอย่างเงี้ยเนี่ย ลบออกนะครับ ลบออกแต่อันนี้ลำบากแล้ว อันนี้ชักลบไม่ออกแล้ว เนี่ยก็คือผมอันนี้บอกตรงเลยว่าเพิ่งซื้อมาลองใช้ครั้งแรก ก็ไม่รู้ว่าคุณสมบัติของมันมันได้แค่ไหนอะไรเงี้ย ก็ลองทำเหมือนกันว่าเอ๊ะมันลบได้แค่ไหน นะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรมันเหมาะกับอะไรแต่มันอาจจะลบดีสำหรับดินสอบางประเภทก็ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้แต่กับดินสอกดไส้ 4B ที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย มันลบออกบ้างในที่ที่มันอ่อนๆแต่พอที่เข้มๆมันฝืดเลยมันสะดุดเลยนะฮะแต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันเล็กเดียวเนาะ ก็ไม่ต้องเหลายางลบอะไรเงี้ยผมส่วนใหญ่ก็เอาความสะดวกไปก่อน ฮะก็ประมาณนี้ก็อ๋อมี ตัวเสริมอะไรที่ใช้กันก็มีวันนั้นที่เอาทิชชู่ถูเนาะ หลายคนก็ ใช้วิธีหลายแบบอะบางคนก็ไม่ได้ใช้วิธีใช้ถูหรอกแต่ผมรู้สึกว่าเวลาถูถูดีมันก็สนุกดีนะอะไรเงี้ย ก็ระวังเรื่องความสกปรกแล้วกันนะครับ ส่วนในเจ้านี้ก็ paper stump นะครับทำหน้าที่เดียวกันกับทิชชู่แหละ แต่ไว้เก็บพื้นที่เล็กๆเฉยๆนะเล็กๆเฉยๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องอุปกรณ์วาดรูป ใครจะมีอะไรประยุกต์ใช้ก็ลองใช้ดูนะครับผมสวัสดีทั้งโอ้วันนี้มาเยอะ30ท่าน สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี โอ้สวัสดีอาจารย์อ้นครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจริงๆวันนี้มาสั้นๆเนาะมาคุยกันเรื่องพวกนี้เฉยๆเรื่องอุปกรณ์ซึ่ง ผมให้ความสำคัญไม่แพ้กับขั้นตอนการวาดรูปนะแล้วก็พวกเทคนิคต่างๆเพราะว่ามันทำให้เรา คือการที่งานของเรามันจะออกมาดีก็คือทุกขั้นตอนอะ ผมเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือนทำอาหารนะครับอยากให้อาหารอร่อยเครื่องปรุงก็ต้องดีใช่ไหมฮะ ทุกอย่างก็ต้องดีทุกอย่างก็ต้องพิถีพิถันเนาะเหมือนกันนะครับวาดรูปอุปกรณ์เราดี อุปกรณ์เราทำงานสะดวกอุปกรณ์มันช่วยเหลือเราให้เราทำงานง่ายขึ้นเราก็โอเคต้องเลือกใช้ในสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็เราจะได้ทำงานได้ออกมาดีๆครับผม ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างลองทำดูแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าจะมีคำถามมาถามบ่อยๆนะอย่างเช่น มีคนเคยถามว่าอยากจะเขียนสีชอล์ก soft pastel อย่างเงี้ย เขาก็ถามผมว่าผมใช้ยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันมีบางยี่ห้อที่ผมแบบอาจจะใช้แล้วแบบมันเนื้อสีมันเป็นแป้งเยอะ แล้วมันทำงานยากผมก็แนะนำยี่ห้อที่มันแพงไปอะไรเงี้ยเขาก็ แพงไปถามว่าแพงไปไหมมันก็สมน้ำสมเนื้อมันก็ไม่ได้แบบว่าแพงแบบเวอร์จนเราแบบ เอื้อมไม่ถึงหรอกครับแล้วก็ เขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันสูงไปเนาะเขาก็ใช้ของที่แบบราคาที่มันมีแป้งเยอะอะไรเงี้ยมันกลายเป็นทำงานยาก พอทำงานยากมันก็ไปปิดกั้นความสามารถของเรา แล้วพอเราวาดไม่ได้เราก็โฟกัสผิดที่ว่า เฮ้ยสรุปว่าอุปกรณ์ไม่ดีหรือว่าตัวเราไม่ดีกันแน่ตัวเราไม่เก่งพอกันแน่อะไรเงี้ยครับ ก็คือถ้าเรามีทุนในการซื้ออุปกรณ์ได้ดีนะซื้อไปเลยครับ ซื้อไปเลยแล้ว ถ้าดีที่สุดที่เรามีแล้ว ที่ท้องตลาดมีแล้วอาจจะไม่ถึงที่สุดก็ได้อาจจะต้องมีมาตรฐานประมาณนึงแล้วเราค่อยมาโฟกัสเองว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่เหลือคือฝึกอย่างเดียว นะฮะอุปกรณ์มันโอเคแล้วอะไรเงี้ยครับผม ลองดูเนาะ ซึ่งจริงผมก็ไม่ได้แบบซื้อทุกอย่าง ที่บางทีหยิบสีน้ำมาหลอดละ 200-300 เนี่ยไม่ได้ซื้อทีเดียวหรอกก็ทยอยซื้ออะไรอย่างเงี้ย นะผมว่ามันไม่ได้ราคาสูงจนเราไม่ไหวหรอกค่อยๆเก็บเงินเอานะฮะสำหรับ เด็กๆที่ใช้ ที่กำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ยซื้อแค่แม่สีก็ได้3สี แล้วก็มาผสมกันก็ได้อะไรพวกนี้แล้วก็ค่อยๆเติมเข้าไปทีละนิด นะ แล้วเราค่อยไปโฟกัสเรื่องฝีมือของเรานะเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค พัฒนาฝีมือเถอะอุปกรณ์มันพร้อมแล้วนะครับผม โอเคเนาะวันนี้ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์ก็ ถามได้นะครับ วันนี้อาจจะมาสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาวาดอะไรกันเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะ พรุ่งนี้น่าจะได้มาตอนประมาณค่ำๆนะฮะ ค่ำๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีการใช้กระดาษตัวนี้เรื่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่า อะไรยังไงนะฮะอันนี้บอกเลยว่าบังเอิญจริงเดินไปเจอแล้วโอ้สเปคเลยอยากได้จริงๆก็อยากได้เล่มใหญ่กว่านี้เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งเพราะว่านี้ซื้อเล่มเล็กมาลองก่อนว่าชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ เจอกันเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับผม โอเคเนาะสวัสดีครับ